สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายของคนที่เกิดในปีขาล ดวงรายปี 2564 ครับ แบบละเอียด 12 ราศี สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2505 2517 2529 2541 2553 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็บวกลบอีก 12 ปีครับ คนที่เกิดปีขาลเป็นคนที่ค่อนข้างใจใหญ่ครับ มักความเสี่ยง เป็นคนที่ค่อนข้างใจกว้าง มีมนุษยสัมพันธ์ค่อนข้างดีกับผู้อื่นครับ เรียกได้ว่าเป็นเสือที่ค่อนข้างใจดีเลยทีเดียว แต่ถ้าใครมาทำอะไรเขา เป็นเสือที่ค่อนข้างดุเช่นกัน ดังนั้นคนที่เกิดปีขาลเป็นคนคนหนึ่งครับ ที่เราสามารถคบหาได้ และจะเป็นเพื่อนแท้ได้อย่างดี ในปีนักษัตริย์ 2564 นี้ ตรงกับปีฉลู ซึ่งถูกโฉลกกับคนที่เกิดปีขาลครับ และคนที่เกิดปีขาลจะได้ประโยชน์จากปีนี้ค่อนข้างมาก หลายปีที่ผ่านมาครับ คนที่เกิดปีขาลจะติดติดขัดขัดเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงิน พอจะดีก็ไม่ดีที่สุดครับ มักจะมีปัญหาคอยให้แก้ไขอยู่เสมอ แต่คนที่เกิดปีขาลก็เป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างดี และสามารถเอาตัวรอดผ่านมาได้ครับ ในปีนี้เรียกว่าเอื้อต่อคนที่เกิดปีขาล เหมาะกับการลงทุน เหมาะกับการมองหาธุรกิจใหม่ๆ เมื่อคนที่เกิดปีขาลได้ทำครับ ในปีนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ปีนี้จะค่อนข้างง่ายครับ และได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่นเป็นอย่างดีครับ เพราะในปีนักษัตริย์ฉลูก็เปรียบเสมือนอาหารของเสืออยู่แล้ว ดังนั้นครับ ปีนี้การลงมือทำสิ่งใดๆ มักจะเอื้อประโยชน์และส่งผลสำเร็จเป็นอย่างดีให้กับคนที่เกิดปีขาล คนที่เกิดปีขาลในราศีเมษ ปีนี้บอกได้เลยครับ จะกลับมาโดดเด่นค่อนข้างมากเกี่ยวกับด้านการงาน การงานจะได้รับโอกาสค่อนข้างดีครับ มองเห็นความเติบโตและก้าวหน้าในปีนี้ จะได้รับการสนับสนุน บางท่านที่อยู่ในสายงาน มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปีนี้ การเงินค่อนข้างที่จะหมุนดีขึ้นจากเดิมครับ เรียกได้ว่าสบายตัวขึ้นจากเดิม มีเงินเข้าหาคนราศีเมษหลายๆทางด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลัก หรือรายได้สำรอง อาชีพที่ 1 และอาชีพที่ 2 ของท่าน จะสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีในปีนี้ ในบางท่านครับ มีโอกาสถึงขั้นได้ปลดหนี้ได้เลย ดังนั้นในปีนี้เรียกว่าปีทองครับ ยิ่งเข้าเดือนเมษายนไปแล้วครับ โอกาสยิ่งจะดีมากๆ เพราะจะมีดาวมงคลเข้ามาหาคนราศีเมษหลายดวง ปีนี้จึงต้องขยันเป็นพิเศษครับ ส่วนด้านสุขภาพ ปีนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง ในปีนี้มีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างบ่อยครับ การเดินทางจะนำโอกาสและโชคลาภมาให้คนราศีเมษด้วย แต่เรื่องความรักครับไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าใด ยังต้องรอไปอีกสักหน่อยนะครับ ความรักไม่ค่อยหวานครับ เรียกได้ว่าไม่ค่อยสมหวังสักเท่าใด ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่ ในปีนี้ครับ เรียกได้ว่าโชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคดีขึ้นจากเดิม ท่านมีโอกาสที่จะถูกหวยบ่อยครั้งในปีนี้ มีโชคลาภทำให้ท่านได้ชื่นใจในปีนี้เลยทีเดียวครับ คนที่เกิดปีขาลในราศีพฤษภครับ ปีนี้มีโชคโดดเด่นเกี่ยวกับด้านการเงินนะ เรียกได้ว่ามีโชคฟุกๆเกี่ยวกับด้านการเงินค่อนข้างบ่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่เงินมาจากด้านการงาน หรือเงินมาจากด้านการเสี่ยงโชค หรือเงินมาจากทิศทางอื่นๆครับ ที่คนราศีพฤษภจะสามารถหาได้ เรียกได้ว่าการเงินโดดเด่นมาก แต่การงานของท่านไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าใดนะครับ เรียกได้ว่าเงินที่ได้มาอาจจะได้มาจากความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง หรือคนที่อุปถัมภ์ท่านอยู่นั่นเองครับ การงานยังพอไปได้ครับ เรียกว่าไม่ดีสักเท่าใด แต่ก็สามารถประคับประคองให้ผ่านปีนี้ไปได้อย่างสบาย ส่วนความรักครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เรียกได้ว่าความรักดีขึ้นจากเดิมมาก ไม่ว่าคนที่จะมีคู่หรือคนโสดนั่นเองครับ สำหรับคนโสดนะ โอกาสที่รักเก่าของท่านจะหวนคืน มีค่อนข้างสูงครับในปีนี้ แต่เรื่องสุขภาพครับ ปีนี้จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะปัญหานี้จะสร้างความกังวลให้กับคนราศีพฤษภโดยตรง ตัวท่านเองมีเกณฑ์ที่จะป่วยบ่อยครับ หรือในบางท่านไม่เจ็บป่วยเลย แต่กลับกลายว่าคนในครอบครัวค่อนข้างป่วยบ่อย และสร้างปัญหาให้กับท่านในจุดนี้ สำหรับด้านโชคลาภครับ ปีนี้มีโชคใหญ่ ตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีพฤษภได้ลุ้นกันเต็มๆยาวๆเลยครับ คนที่เกิดปีขาลในราศีเมถุนครับ เรียกได้ว่าเป็นราศีหนึ่งครับ ที่จะดีแบบผิดหูผิดตาในปีนี้เลย ชะตาชีวิตของท่านจะพลิกฟื้นครับ หลังจากที่ตกต่ำมาค่อนข้างนานนะ มองว่าไม่ต่ำกว่า 3 ปีที่ผ่านมาชีวิตไม่ค่อยดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินรวมไปถึงความรัก แต่ปีนี้ครับ ทุกอย่างท่านจะได้กลับมานะ และชีวิตของท่านจะฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง จะได้โอกาสทองในปีนี้ครับ ทั้งด้านการงานและด้านการเงิน เรียกได้ว่าโอกาสจะเข้าหาตัวท่าน การงานและธุรกิจของท่านจะกลับเข้ามาดีในช่วงเดือนเมษายนครับ จะได้รับการสนับสนุน จากผู้หลักผู้ใหญ่และเจ้านายเป็นอย่างดี ธุรกิจจะดำเนินไปได้อย่างด้วยดีครับ หลังจากที่ซบเซามานาน ส่วนด้านการเงินครับ มีโอกาสได้รับเงินก้อน มีโอกาสได้รับมรดกในปีนี้ รวมไปถึงมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินจากการเสี่ยงโชคด้วย ปีนี้ค่อนข้างจะมีโชคบ่อยนะครับ ในช่วงหลังสงกรานต์ไปแล้วครับ มีโอกาสลุ้นโชคใหญ่ได้ถึงปลายปีเลย ด้านความรักครับ เรียกว่าดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ โดยเฉพาะคนโสดครับ ปีนี้มองเห็นคนที่ถูกใจแน่ และมีโอกาสสายสัมพันธ์จนได้เป็นคู่ครองได้ สำหรับคนมีคู่ครับ คู่รักของท่านจะเข้ามาช่วยท่านเป็นอย่างดี สุขภาพของท่านแข็งแรงดีครับ แต่พ่อแม่ปีนี้ค่อนข้างที่จะป่วยบ่อย ต้องดูแลรักษาท่านด้วยครับ คนที่เกิดปีขาลในราศีกรกฎครับ ปีนี้ต้องขอเตือนครับ อาจจะเป็นราศีหนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าจะต้องประคับประคองไปก่อน ปีนี้การเงินเรียกได้ว่าเงินค่อนข้างที่จะต้องใช้เยอะครับ มีภาระมาในปีนี้ค่อนข้างมาก ดังนั้นคนที่เกิดในราศีกรกฎจึงต้องขยันเป็นพิเศษครับ และขยันให้มากขึ้นจากเดิม และอย่าสร้างภาระเพิ่มครับ การงานยังอยู่ในเกณฑ์ดีครับ เรียกได้ว่าการงานยังพอไปได้ ยังมีโอกาสและได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี สำหรับด้านความรักครับ ปีนี้สำหรับชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากครับ เรียกได้ว่าความรักจะวิ่งเข้าหาท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่ครับ ปีนี้ครับ มองว่าค่อนข้างที่จะหมกมุ่นเกี่ยวกับความรักเลยทีเดียว ดังนั้นครับ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ครับ เพราะความรักมันจะมีมาหลายรสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความสุข ความทุกข์ ความเศร้า รวมไปถึงอาจจะสร้างน้ำตาให้กับท่านได้ครับ แต่บอกได้เลยครับว่า ปีนี้หัวใจท่านเป็นสีชมพูแน่นอนครับ สุขภาพปีนี้ไม่ค่อยดีครับ มีโอกาสที่จะป่วยค่อนข้างบ่อย โชคลาภพอมีได้ชื่นใจบ้างครับในปีนี้ คนที่เกิดปีขาลในราศีสิงห์ ปีนี้โดดเด่นเกี่ยวกับการงานครับ เรียกได้ว่าปีนี้คนราศีสิงห์ท่านจะมีพลังและมีความขยันขึ้นมาค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่า บางท่านที่ไม่มีงานประจำครับ แต่จะกลับสร้างงาน ที่เป็นของตนเองขึ้นมาได้ เรียกได้ว่าท่านจะมีธุรกิจส่วนตัวในปีนี้ครับ สำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วครับปีนี้ก็จะขยันเป็นพิเศษครับ เรียกได้ว่าคนที่เกิดปีขาลในราศีสิงห์ ปีนี้การงานค่อนข้างโดดเด่นมากครับ มันจะสามารถทำให้ท่านฟื้นตัวและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตของท่านที่ผ่านมาได้ครับ เรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ตั้งตัวของคนราศีสิงห์เลย ความรักค่อนข้างดีมากครับในปีนี้เรียกได้ว่าท่านจะมีตัวช่วยนะ คนรักจะเข้ามาช่วย หลายๆด้านของท่านเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดครับ ปีนี้จะมีโอกาสดีครับ ที่ท่านจะได้รับการแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่และจะได้พบเนื้อคู่ในปีนี้ด้วย คนที่เกิดปีขาลในราศีกันครับ ปีนี้โดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะครับ ปีนี้โดดเด่นถึงขั้นมีเกณฑ์ได้แต่งงานเลยทีเดียวความรักค่อนข้างดี สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วครับ คนรักจะเข้ามาช่วย แบ่งเบาภาระ และสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงินครับ การงานและธุรกิจในปีนี้ค่อนข้างจะไปได้สวย การเงินยังหมุนได้อยู่ครับเรียกว่ายังพอไปได้ ในปีนี้มีเกณฑ์ลงทุนครับ และเงินบางส่วน จะอยู่ในการลงทุนค่อนข้างมากในปีนี้ด้วย สุขภาพในปีนี้แข็งแรงดีขึ้นครับ ปีนี้มีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างบ่อย มีโชคจากการเสี่ยงโชคค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นมิควรที่จะลงทุนมากเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค คนที่เกิดปีขาลในราศีตุล ปีนี้ต้องเตือนนะครับ ความรักและสุขภาพในปีนี้ไม่ค่อยดี และไม่โดดเด่นนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับด้านความรัก ปีนี้ครับสำหรับบางท่านที่มีปัญหาอย่างต่อเนื่องมายาวนาน ปีนี้จะต้องระมัดระวังอีกปีหนึ่งนะครับ ปัญหาลักซ้อนปัญหามือที่3ยังมีอยู่ในครอบครัวของท่าน สำหรับคนโสดครับ มักจะไปรักคนที่มีเจ้าของนะครับ ดังนั้นในปีนี้ จะคบใครต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษด้วยเพราะจะสร้างปัญหามาถึงตัวท่านแน่นอน สุขภาพในปีนี้ไม่ดีนะครับ ในบางท่านมีเกณฑ์ถึงขั้นผ่าตัด ดังนั้นควรดูแลสุขภาพตนเองด้วย หรือในบางท่านจะมีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะป่วยบ่อยครับไม่ค่อยแข็งแรง แต่เรื่องการงานและเรื่องการเงิน ในปีนี้ยังพอพึ่งพาได้ครับ มีโชคจากการเสี่ยงโชคเพียงเล็กน้อย ไม่โดดเด่นสักเท่าใดดังนั้นมิควรที่จะลงทุนเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค ให้มันมากมายไปนะครับ เพราะอาจจะเสียมากกว่าได้ คนที่เกิดปีขาลในราศีพิจิกครับ ปีนี้เป็นราศีหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับคนราศีพิจิก ปีนี้จะได้จังหวะและโอกาส เรียกได้ว่าโอกาสทองจะมาหาท่าน อาจจะพบธุรกิจใหม่ๆครับ หรือเจอช่องทาง หรือเจอคนอุปถัมภ์เข้ามาช่วยให้ท่านเจริญเติบโตในปีนี้ เรียกได้ว่าเป็นปีที่จะทำให้ท่านตั้งตัวและฟื้นตัวได้ครับ ดังนั้นในปีนี้ควรที่จะขยันและลงมือทำ การงานและการเงินครับ ปีนี้ดีมากๆครับ เรียกได้ว่าต้องตักตวงไว้ ความรักก็ค่อนข้างจะเป็นใจครับ เรียกได้ว่าปีนี้ชาวราศีพิจิกจะค่อนข้างมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับ ดังนั้นคนโสดเรียกว่าดี คนมีคู่ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงดีขึ้นจากเดิม ปีนี้มีโชคใหญ่นะครับสำหรับชาวราศีพิจิก โดยเฉพาะคนที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2505 นะครับ ปีนี้มีโชคใหญ่ ลุ้นได้ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนปี 64 เลยครับ และยังมีโชคแบบฟุกๆเกี่ยวกับด้านการเงินที่จะเข้ามาหาชาวราศีพิจิก ในปีนี้ค่อนข้างบ่อยครั้งเลยทีเดียว คนที่เกิดปีขาลในราศีธนูครับ อาจารย์ต้องขอต้องเตือนนะครับ ปีนี้ในช่วงต้นปี ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนนะครับ จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บป่วยรวมไปถึงอุบัติเหตุนะครับ ความรักก็ไม่ค่อยดีนะ ในช่วงต้นปีมักจะมีปัญหานะครับ ดังนั้นช่วงนี้จะต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษหลายๆด้านเลยทีเดียว ในช่วงนี้ไม่ควรลงทุนครับ หรือตัดสินใจอะไรที่มันจะเกิดความเสี่ยง เพราะอาจจะเกิดความเสียหายได้ในช่วงนี้ แต่พอเข้ากลางปีไปแล้วครับ สถานการณ์ต่างๆจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีครับ และในบางท่านจะดีค่อนข้างมากเลยทีเดียว ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปครับ จนถึงปลายปี ชาวราศีธนูจะเกิดความโชคดี และโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับด้านการเงิน ปีนี้ครับเมื่อกลางปีไปแล้ว ท่านจะเสี่ยงโชคได้รางวัลใหญ่ มีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินเข้าสู่ตัวท่านค่อนข้างบ่อยครั้ง คนที่เกิดปีขาลในราศีมังกรครับ ปีนี้โดดเด่นก็คือเกี่ยวกับด้านการเงินครับ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ จะกลับมาตั้งตัวได้อีกครั้ง สามารถปลดหนี้ได้ในปีนี้ หลังจากที่เกิดปัญหามาอย่างยาวนานสำหรับชาวราศีมังกร สำหรับด้านความรักครับ ปีนี้อาจารย์มองว่าดีและโดดเด่น แต่ความรัก มันอาจจะไม่ดีได้ ถ้าเกิดจากความเจ้าชู้ของท่านนะครับ เพราะปีนี้คนราศีมังกรจะค่อนข้างมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม และอาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านได้ครับ สุขภาพในปีนี้แข็งแรงดี แต่ปัญหามักจะเกิดจากญาติพี่น้อง จะมีอาการเจ็บป่วยและสร้างภาระให้กับคนราศีมังกรอยู่เรื่อยครับ ปีนี้ชาวราศีมังกรจะเดินทางค่อนข้างบ่อยครับ และการเดินทางจะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวท่าน โชคลาภในปีนี้จะมีเข้าหาชาวราศีมังกรค่อนข้างบ่อยครั้งครับ และในบางครั้งอาจจะเป็นรางวัลใหญ่และโชคใหญ่ตามมาด้วย คนที่เกิดปีขาลในราศีกุมครับ อาจารย์ขอยกให้เป็นราศีที่โชคดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดปีขาลในปีนี้นะครับ แต่อาจจะต้องรอจนถึงเดือนเมษายนไปก่อน ปีนี้การเงินจะดีมากครับสำหรับคนที่รอการขายที่จะขายที่ได้ ปีนี้มีเกณฑ์ได้รับมรดกและมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ครับ คนโสดจะเจอคู่แท้ในปีนี้ ความรักค่อนข้างดีครับ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ได้รับการสนับสนุนจากคู่รักเป็นอย่างดี ปีนี้มีเกณฑ์ลงทุนครับ และการลงทุนจะส่งผลดีต่อคนราศีกุมค่อนข้างมาก ปีนี้เดินทางค่อนข้างบ่อยครับ และการเดินทางถือว่านำโชคมาหาคนราศีกุมด้วย สุขภาพในปีนี้เรียกว่าแข็งแรงขึ้นจากเดิมครับ เรียกว่าคนป่วยอาการจะดีขึ้นสำหรับคนที่แข็งแรงดีอยู่แล้วครับ เรียกได้ว่าจะแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีก แต่ปีนี้มีเกณฑ์สูญเสียญาติผู้ใหญ่นะครับ การเสี่ยงโชคค่อนข้างดีครับ ปีนี้โชคดีมีเกณฑ์ถูกหวยค่อนข้างบ่อยครั้ง มาถึงราศีสุดท้ายครับ คนที่เกิดในปีขาลในราศีมีน ปีนี้เรียกว่าแจ็คพอตออกกับคนราศีมีนนะครับ ท่านจะได้งานใหญ่ครับ หรือจะได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือบางท่านจะเจอช่องทางธุรกิจที่ทำเงินเป็นอย่างดี และทำให้ชะตาชีวิตของท่านพลิกผันครับ เรียกได้ว่าจะยกระดับฐานะของคนราศีมีนได้เลยทีเดียว บางท่านที่ตกต่ำมานะครับ หรือตกงานมา ปีนี้เป็นปีดีครับ ที่ท่านจะได้งานกลับมา และจะได้กลับไปยืนที่จุดเดิมที่ท่านเคยเป็น ปีนี้ได้งานใหญ่ครับ และได้เดินทาง การเดินทางจะมีโชคมาหาท่าน ความรักค่อนข้างดีครับสำหรับคนมีคู่ ท่านจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีสำหรับคนโสดครับ ปีนี้จะได้คนอุปถัมภ์เรียกได้ว่าความรักกลับมาชื่นมื่นอีกครั้ง โชคลาภค่อนข้างบ่อยครั้งครับ เรียกได้ว่าบางครั้งอาจจะเจอโชคใหญ่และรางวัลใหญ่ได้ด้วย แต่มีเรื่องที่จะต้องเตือนกันอยู่นะครับ นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพ คนราศีมีนในปีนี้บอกได้เลยครับ จะมีเกณฑ์ค่อนข้างป่วยบ่อย ดังนั้นควรดูแลสุขภาพตนเองแต่เนิ่นๆ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมดวงของคนที่เกิดปีขาลทั้ง 12 ราศีครับ ดวงในปีนี้ค่อนข้างดีและถูกโฉลกกับปีฉลู เรียกได้ว่าเป็นปีทองของท่านครับ ดังนั้นควรที่จะขยันและลงมือทำให้อย่างเต็มที่ โอกาสมาถึงท่านแล้วครับ มาเสริมดวงกันหน่อยครับ ให้คนที่เกิดในปีขาล ทิศที่นำโชค ทิศที่นำความสำเร็จมาให้กับท่าน ได้แก่ทิศตะวันออก ทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ สีมงคลของคนที่เกิดปีขาลในปีนี้ ได้แก่สีแดง สีส้ม สีน้ำตาล สีฟ้า และสีชมพู หมายเลขมงคล หมายเลขนำโชคของคนที่เกิดปีขาลในปีนี้นะครับ หมายเลข 5 หมายเลข 8 และหมายเลข 9 สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้คนที่เกิดปีขาลทุกท่าน ในปี 2564 นี้ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ